โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเกมซิปฟินิกแจแนวนะครับโอเค นะครับก็เราก็ห่างหายกันไปนานนะโอเคนะครับ วันนี้ผมจะมา ไม่ได้ทำคลิปปกตินะฮะวันนี้ผมจะมาทำเล่นเกม รีวิวแอดออนบวก ASMR นะฮะนี่ จะเป็นไงก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะฮะโอเคไม่ได้ลงคลิปนานนะ ถ้าถามว่า ASMR กับ คลิปปกติต่างกันยังไงนะฮะอันนี้คือ ASMR นะ จะมีเสียงแบบชัดๆอ่ะอันนี้คือ ถ้าแบบเป็นคลิปปกติแบบมันจะไม่มี เสียงมันจะเบานะฮะทุกคน เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหม เนี่ยประมาณนี้นะฮะ โอเคครับก็อันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมทำนะฮะถ้าไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะฮะโอเคจะมาลองทำแบบคนอื่นเขาทำแบบคลิปปกติไงผมก็อยากฉีกทางอ่ะก็ เอาตรงๆก็มีคนทำไปแล้วแหละนะฮะแต่ว่า ฝรั่งทำใช่ไหมผมไม่ค่อยเห็นคนไทยทำนะฮะโอเควันนี้ผมจะมาลองทำดูนะฮะถ้าชอบยังไงกดไลค์นะฮะถ้าไม่ชอบกด dislike นะฮะ <laughs> หยอกๆนะฮะไม่ต้องกดก็ได้นะฮะ กดไลค์ดีกว่านะฮะโอเค พร้อมแล้วไปดูดีกว่า ครับและ add-on วันนี้นะฮะผมจะมารีวิว add-on รถนะฮะ จะเป็นไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ โอเคนะครับมาเริ่มคันแรกนะฮะ Universal Blue นี่นะครับ โอเคนะฮะจะเป็นรถสีฟ้านี่เห็นไหม ทุกคน ข้างในรถก็ประมาณนี้นะ อันนี้ <laughs> ตลกว่ะ โอเคนะฮะ นี่นะก็จะมีพวงมาลัยก็ เหมือนรถจริงๆแล้วโอ้โหผมขอชมคนสร้างอ่ะโคตรสร้างสรรค์นะดูดิ ดูดิท่านผู้ชม ดูดิครับ โอเคเราสามารถขี่ได้นะฮะ นี่เปิดประตูก่อน เห็นไหมทุกคน เชิญดูนะฮะเชิญดูรายละเอียดรถ วันนี้นะฮะผมเลื่อนให้ดู วันนี้ข้างหน้า โคตรเท่อะดูดิ โคตรวินเทจ โอเคนะครับหมดเดี๋ยวทำนะโอเคต่อไป มาดูวิธีการขึ้นนะฮะก็กดนี่ฮะกดคลิกขวานะครับสลับคอมนะฮะ อันนี้ผมเล่นในคอมนะแบบเล่น Minecraft PE ในคอมอ่ะก็คือ Minecraft Bedrock อ่ะเอาง่ายๆนะฮะโอเควันนี้นะฮะ ก็ถ้าเป็นโทรศัพท์มันน่าจะมีปุ่มขึ้นตรงนี้นะฮะตรงกลางๆเนี่ยว่ามันจะขึ้นรถนะฮะ อาจจะมีขึ้นนะผมก็ไม่แน่ใจนะผมเล่นในคอม นี่โอ้โห มีเสียงด้วยว่ะอย่างเท่ ยิ้ว โคตรสนุกเลย โหตื่นเต้นนะไม่ได้เล่นนานนะฮะทุกคน นี่ เนี่ยเห็นไหมทุกคน โอ้ โห ป่านนี้ทุกคนกด dislike ผมอย่านะ โอเคอาจจะน่ารำคาญนิดนึงนะครับผมทำครั้งแรกนะฮะ แต่สนุกดีนะ ASMR เนี่ย โอเคทุกคน นะครับแล้วก็เราสามารถเปิดตรงนี้ได้ข้างหน้ารถ เขาเรียกกระโปรงหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ กดย่อก่อนนะกดย่อนี่กดย่อกดย่อกดตัวเราย่อนะฮะในโทรศัพท์น่าจะมีนะมีอยู่ดิมีอยู่แล้วแม่ง มีนะทุกคนทุกเครื่องต้องมีนะแล้วกด นี่ฮะ มันจะมีอะไรขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็กดปุ๊บ โคตรเท่ทุกคน ก็จะมี ใครที่รู้ความ ใครที่รู้เรื่องรถก็สามารถคอมเมนต์มาได้ว่ามันคือมีอะไรบ้างนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะครับ ก็ วิธีปิดก็เหมือนเดิมนะ ย่อแล้วฮะแล้วก็กดนี่ จะมีปุ่มขึ้นใช่ไหม เอาปิดสิวะเฮ้ย ปิดสักที no ต้องให้ย้ำนะฮะ ต่อไปนะฮะ Sunshine Yellow นี่สีเหลืองนะฮะ สีเหลือง นี่สียังกับบับเบิ้ลบีนะฮะไม่ใช่ละ โอเคนะครับข้างในก็น่าจะเหมือนกันปะ นะครับ เหมือนกันเลยปะเหมือนกันเลยใช่ไหม นะครับ ต่างกันแค่สีนะฮะเนี่ย เหมือนกันเลยนะฮะทุกคน ก็ เอ้ามันไม่ได้วะ อ๋อต้องปิดก่อนใช่ไหม ปิดก่อนใช่ไหมถึงจะ ปึ๊บ ปิดก่อน นะครับเราต้องปิดให้เรียบร้อยนะ ใครเขาเปิดฝาทิ้งไว้ตอนขับ ทุกคนเห็นไหมมันต้องปิดก่อนเว้ย โอเค ฟังเสียงเอฟเฟกต์ในเกมก่อนนะ มานี้ ปุ่ม ตกน้ำฮะก็ต้องมีเสียงเอฟเฟกต์น้ำนะฮะ ฉีดน้ำ นินไหม โอเค ทุกคน ต่อไปนะฮะ สีขาวนะฮะ วันนี้เลยนะฮะ สีขาว นี่ โอเคนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนกันเลย นะครับ สีเขียว นะ สีเขียวประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ต่อไปนะฮะ ซาฟารีนะฮะ คันนี้ โอ้โห คันนี้เท่ว่ะ เอาว่ะทุกคน โอเคอยู่นะทุกคน ใครอยากให้ผมทำ คลิปแบบเล่นเกมแบบ ASMR อีกก็ คอมเมนต์ฮะ แบบถ้าไม่ชอบก็พูดตามตรงนะฮะ ผมจะได้ไม่ทำนะ อันนี้แบบทำแบบโคตร beginner เลยฮะ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะ ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่า แต่ทำโง่ๆอะ ASMR โง่ๆนะ โอเค ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์มาได้นะ โอเค จะได้ทำต่อ โอเคนะครับ ประมาณนี้ <laughs> ผมก็ทำไม่เก่ง นะครับ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับแอดออนนะฮะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะฮะ โอเค ผมอยากรู้นะฮะ สงสัยมานานแล้ว ถ้าเราเอา monster มาชนได้ปะทุกคน คุณว่าทำได้ปะ ผมว่า ไม่น่าได้ว่ะ ใช่ไหม ชนละ ปัง โอ้โห แม่ง ไม่ได้ว่ะทุกคน โอ้โห ทุกคน โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ แอดออนนะฮะ ใคร อยากปรับปรุง เอ้ย ใครอยากให้ผมปรับปรุงอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผม โอ้โห ผมเสียงดังเกินไปเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่แตก <laughs> ไม่แตก โอเคนะครับ ก็ สวัสดีนะฮะ ไซโยนาระเด้อ วู้ฮู้ ไปละ บ๊ายบาย เจอกัน